เรามาฟังความคิดเห็นของผู้รับผิดชอบพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนผู้ใหญ่สมัยจากทุม ผู้ใหญ่สมัยครับ
ครับผม
มันเริ่มต้นมาเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมครับ
เดือนที่แล้วน้ำท่วม
สถานการณ์เป็นยังไง
ก็สถานการณ์ก็พี่น้องประชาชน ก็ได้รับฟังข่าวสารจาก ภาครัฐราชการ สื่อมวลชนต่างๆว่าระดับน้ำจะมาขนาดไหน แล้วทางชุมชนของเราเนี่ยก็มีการเตรียมการป้องกันเอาไว้
ประมาณประมาณประมาณ วันที่เท่าไหร่
น้ำท่วมใช่ไหมครับ
ครับเริ่มต้นจุดเริ่มต้น
เริ่มจุดเริ่มต้นก็ประมาณวันที่ ยี่สิบไปปลายเดือนยี่สิบกว่าไปปลายเดือนแล้วมาท่วมจริงๆก็ประมาณวันที่สามนะครับพื้นที่ไรนาพืชผลทางการเกษตรนะครับ
ครับ สามเดือนที่แล้ว
อ่าไม่ไม่วันที่สามเดือนที่แล้วนะครับ
เดือนตุลา
เดือนตุลานะครับ
ทีนี้มันมามันมาค่อยๆขึ้นหรือว่ามามาเป็นครั้งเดียว เป็นพายุเลย
ไอ้ลำดับแรกก็ค่อยๆขึ้นนะครับอพอน้ำได้ทะลักเข้าในชุมชนนี้ก็
ครับ
ครั้งเดียวปึ๊ดเข้ามาในพื้นที่หมู่สิบสามแต่พื้นที่รอบนอกมันก็ค่อยๆขึ้นอยู่
เข้ามา ครับ
แต่ด้วยสถานการณ์ที่ ไม่เข้าใจกันนะครับในพื้นที่
ครับ
ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมอยู่ปกครองอยู่พื้นที่บ้านเกิ้งพัฒนาหมู่ที่สิบสามตามลุ่มน้ำพื้นที่
ครับ ครับ
ภูมิประเทศของหมู่บ้านชุมชนของผมเนี่ยผมว่า ผมพยายามทำความเข้าใจกับ สื่อมวลชนแล้วก็พี่น้อง โดยรอบข้างเคียงนะครับหมู่ห้าหมู่หกหมู่สิบนะครับว่าสถานการณ์พื้นที่
มันจะมาแล้ว
ของหมู่สิบสามเนี่ยถ้าไม่บล็อกเอาไว้ตามเจ็บเทปเหมือนกับปีที่ แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่นะครับ ถ้าเกิดปล่อยน้ำเข้ามาในเขตพื้นที่หมู่สิบสามเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่เพราะว่าเขตพื้นที่หมู่สิบสามไม่ว่าถนนแขวงทางหลวงหมายเลขสองสามหกเจ็ดมันเป็นพื้นที่ถนนที่ต่ำมากนะครับถ้าปล่อยน้ำหลุดเข้ามาในเขตพื้นที่หมู่สิบสามก็นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ทางการเกษตรนั้นก็จะจมอยู่ใต้น้ำเหมือนกันผมระดับขั้นตอนทุกเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับที่นำเรียนกับท่านเจ้านายท่านนายอำเภอแต่ก็เหตุการณ์นี้ก็ได้เกิดขึ้นนะครับตามที่ผมนำเรียนลำดับขั้นตอน
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่จะได้รับลำดับแรกก็คือหนึ่งบ้านเรียนราษฎรก็จมอยู่ใต้น้ำ
เคลื่อนย้ายข้าวของทันไหมครับ
บางท่านก็ทันบางท่านก็ไม่ทันนะครับ เพราะว่า เวลามันกระชั้นชิดนะครับผมขอยืดเวลาท่านก็ไม่อำนวยความสะดวกให้นะครับผมก็ได้ปฏิบัติตามก็เหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้นอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่ผมนำเรียนมาตั้งแต่ต้น เข้าที่ประชุมนะครับในมติที่ประชุมให้รับทราบว่าถ้าปล่อยน้ำลงเขตพื้นที่หมู่สามน้ำไม่ถึงชั่วโมงนะครับน้ำจะข้ามถนนหมายเลขทางหลวงหมายเลขสองสามหกเจ็ดโดยทันทีนะครับก็ไปตาม ลำดับที่ผมลำดับไว้เลยสิ่งที่จะได้รับกระทบอันดับแรกก็คือรพสตเกิ้ง นะครับก็เห็นได้ชัด ตามมาก็โรงเรียนบ้านเกิ้งสามัคคีคุรุราชนะครับ
โรงเรียนมัธยมท่วมไหมครับ
ได้พัง มัธยมนะครับได้พังทลายเสียหายเป็นมากมายนะครับก็ขอนำเรียนให้ผู้
มีครอบครัวที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเคลื่อนย้ายรถยนต์อะไรต่างๆออกทันเยอะไหมครับ
ก็ก็มีนะครับก็มีพอสมควรอยู่นะครับก็ เคลื่อนออกไม่ทันก็ ทางพี่น้องในชุมชนราษฎรก็หาวิธีในการที่จะยกระดับรถขึ้นเพื่อที่จะหา เอาตัวรอดในการที่จะให้รถอยู่ในที่ปลอดภัย
ตรงนี้เป็นบ้านเป็นบ้านใครครับที่ท่วมหนักๆนี่
อันนี้เขตนี่รอยต่อของหมู่หกนะครับ
ต่อต่อหมู่หก
หมู่หกนี่ครับรอยต่อ
คนละหมู่บ้าน
คนละหมู่บ้านนะครับ
แต่ว่าตรงนี้ผู้ใหญ่ตรงนี้ถ้าน้ำลดแล้ว ความเสียหายจะเป็นยังไงบ้างครับนี่
ความเสียหาย
พวกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ
พืชพันธุ์ธัญญาหารในบางส่วนก็ตายเฉาตายไปพร้อมๆกันนะครับหลังน้ำลดนะครับ ในส่วนเครื่องใช้ไม้สอยเป็นตู้เย็นเป็นเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆก็จะคงจะเสียหายเป็นบางส่วนลำดับต่อไปนะครับ
ครับแล้วพี่น้องส่วนใหญ่พักอยู่ที่บ้านตนเองหรือพักที่ที่พักพิงครับ
ส่วนใหญ่ก็พักพักอยู่ที่พักพิงแล้วก็ออกไปเช่าหออยู่ที่ข้างนอกในเมืองนะครับตามที่ทราบข่าวตามข้อมูลนะครับอีกส่วนหนึ่งก็อยู่บ้านตัวเองนะครับไม่ยอมที่จะออกจากพื้นที่
ครับ และปัญหาห้องน้ำห้องส้วมเป็นไงครับ
ปัญหาห้องน้ำห้องส้วมนี่แหละครับเป็นปัจจัยปัญหาห้องน้ำห้องส้วมเรื่องสุขาภิบาลก็ไม่เพียงพอนะครับไม่มีถ้าพี่น้องก็ปลดทุกข์ก็โดยการที่จะอึใส่ถุงพลาสติก
ครับ
โดยเห็นได้ชัดที่ตามถนนเส้นทางในหมู่บ้านนะครับผมอยากจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ว่าจะรับผิดชอบในส่วนที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยลงมาดูแต่ก็ยังไม่เข้ามาใกล้มาดูเลยนะครับ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นรายวันครับพี่น้องได้ปลดทุกข์โดยการใส่ถุงพลาสติก ลอยตามน้ำตามคลองไปมันเกี่ยวเนื่องกับสุขาภิบาล
ครับดีนะครับถ้าใส่ถุงถ้าไม่ใส่ถุงนี่ไปกันใหญ่เลย
ใช่ครับถ้าไม่ใส่ถุงก็ไปกันใหญ่ก็ไปติด <coughs> ไปติดอยู่ตาม ตามต้นไม้ตามข้างถนนเนี่ยเยอะแยะไปไปไปตอนนี้ก็เจอตอนนี้แหละครับ
สุขภาพอนามัย
สุขภาพอนามัย
ท่านผู้ใหญ่ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดใครมันเนาะ
ครับถือว่าเป็นการเอาตัวรอดไขมันนะครับในส่วนตัวของผมที่บ้านของผมผมก็ ใช้โดยวิธีการที่ว่าไปซื้อท่อมาเพิ่มเราก็ตั้งขึ้นอีกเสริมขึ้นอีกเป็นยกระดับสูงเป็นห้องน้ำคอนโดเลยก็ว่าได้นะครับในส่วนตัวของผมในที่บ้านของผม
ครับ ครับห้องน้ำคอนโด แล้วมีส่วนราชการทางด้านสาธารณสุขทางด้าน ท้องถิ่นทางด้านองค์กรปกครองถิ่นหรือบรรเทาสาธารณภัยมาช่วยอะไรบ้างครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้มามอบถุงยังชีพ เพียงครั้งเดียวนะครับ
ครับ
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
ครับ
รอบเดียวจากนั้นก็เป็นพี่น้องประชาชนตามตำบลต่างๆแถว อำเภออื่นๆนะครับมาช่วย
ครับ
ในการบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือพี่น้องผู้ที่ประสบภัยแล้วก็ห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับนี่คือในส่วนที่มาช่วยเหลือนะครับในส่วนพระราช ภาคราชการนั้นผมเห็นแต่องค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
เพียงหน่วยงานเดียวนะครับผมขอนำเรียนเพื่อโปรดทราบในส่วนบรรเทาทุกข์บรรเทาเยียวยาเบื้องต้นของในด้านถุงยังชีพ ของพี่น้องประชาชนราษฎรในบท พื้นที่บ้านเกิ้งพัฒนาหมู่ที่สิบสามนะครับ
โรคภัยไข้เจ็บเป็นไงครับ
โรคภัยค่อยเจ็บก็ค่อยๆตามมานะครับส่วนมากจะเป็นไข้ หวัด ไอนี่แหละครับที่ที่เห็นเห็นนะครับ
ครับ เข้าเข้าสู่หน้าหนาว
เข้าสู่หน้าหนาวช่วงเปลี่ยนผ่าน
โรคเกี่ยวกับน้ำ
โรคเกี่ยวกับนั้นก็ มือไปเท้าเปื่อยนะครับโรคเท้าเปื่อยนะครับก็
เท้าเปื่อย
มีหน่วยงานก็ เอายา
เอาอะไรมาแจก
มามอบมาแจกให้นะครับให้พี่น้องราษฎรในชุมชนของผมเนี่ยได้ทาได้ รักษาไปนะก็หายนะครับก็ขอขอบพระคุณ
แต่โรคสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงคือโรคน้ำท่วมปาก
น้ำท่วมปาก
เสนอเสนอไปแล้วไม่ได้รับคำ ไม่รับการยอมรับ
ครับ
ไม่ไม่ได้เอาความคิดแก้ปัญหาจากคนที่มีภูมิปัญญาในพื้นที่
ใช่ครับ
สั่งมาจากข้างบน
ครับนี่แหละคือปัญหาใหญ่ครับ